มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อหลายอย่างอยู่ มีส้มตำ มีส้มหมูทอด มีมะเขือ มาเด้อจ้ามาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆตำส้มตำใส่กุ้งใส่หมึก กับบักพริกหน่วย แซ่บปะ แซ่บปะล่ะ มาพี่น้องมาเด้อเผ็ดๆตำบักหุ่ง กินได้บ่หญิงไม่ได้เอาขึ้นมา กำลังมองอยู่ เฮ้ยน้องมึงกินข้าว กินข้าวนำกัน ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
กล่องนั่นแหละ น้ำมูก
เนอะ
วันละหนึ่งเม็ดตอนเช้า อืม
แซ่บๆ เอากุ้ง มากินกุ้งนำกันเด้อจ้ะ กุ้ง ตัวใหญ่ๆ อืม